สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากใช้สบู่ล็อตนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะสบู่มินิฮาร์ทรู้สึกว่าหน้านุ่มฟูขึ้นมาทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เพราะว่าล็อตเนี้ยเขาใช้กลีเซอรีนแบบเกรดพรีเมียมสุดๆนะคะ แล้วก็ มีกลิ่นหอมธรรมชาติที่แบบหอมแบบหอมมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องลองใช้กันดูนะคะ ต้องลองสั่งไปใช้กันดูนะคะ คือ นุ่มฟูหลังจากล้างเสร็จอะค่ะนุ่มฟูขึ้นมาทันทีเพื่อนจะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็หน้าไม่แห้งตึงนะคะ เพื่อนๆต้องลองสั่งไปใช้กันดูนะคะ สบู่มินิฮาร์ทตอนนี้ก็ยังมีโปร 2 แถม 6 อยู่นะคะ ซื้อ 2 ก้อนนะคะ แถมฟรีอีก 3 ก้อนนะคะ แล้วก็มีสบู่ตีฟอง เอ้ยถุงสบู่ตีฟองอีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็แก้ว shake 300-500 ml อีก 1 ขวดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือที่พกพานะคะ ที่ใส่สบู่แบบพกพานะคะ ทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ 350 นะคะ แล้วก็ส่งฟรีนะคะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมสั่งไปใช้นะคะ หน้านุ่มฟูจริงๆค่ะ เพื่อนๆตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้ว ลองใช้ดูนะคะ